ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนมีนานะคะ วันนี้ก็จะมาแบบสั้นๆแล้วกันนะคะ ถ้าสั้นได้นะคะ ก็จะสั้นๆย่อๆนะคะ วันนี้ดาวก็จะมา เอ่อบอกเล่าให้ ผู้ เอ่อที่สวดธรรมะมาก่อนดานะคะ แล้วก็ดาเอาประสบการณ์มาแบ่งปันนะคะว่า อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยดาโชคดีอะไรจากการสวดพระคาถาเงินล้านใช่ไหมคะ เราเราบอกไปแล้วว่าคลิปที่แล้วห้ามโอ้อวดใช่ไหมคะ เราไม่ได้โอ้อวดหรอกค่ะ เราคิดว่าคนที่เขาได้เยอะกว่าเราก็มีนะคะ แต่เราเราก็อยากมีความ อยากจะเอาส่วน อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่มาแบ่งปันสำหรับคนที่สวดใช่ไหมคะ คนอื่นอาจจะบอกว่าได้แค่นี้ก็มาอวดนะคะ สำหรับดาดาบอกแล้วว่าดาเนี่ยได้เยอะมากนะคะ เพราะว่า บอกว่าสมัยก่อนน่ะที่พูดว่าไปงานวัดก็จะได้แค่ลูกอมใช่ไหม เพื่อนๆก็จะได้ของที่มีค่ามากกว่าค่าหยอดใช่ไหม สมัยก่อนที่สอยดาวดาจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่เราจะได้แค่ลูกอมบางทีผงซักผ้านี่ยังยังยังได้ยากใช่ไหมคะ ที่เป็นซองละสองบาทอะไรเงี้ย ทีนี้อาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะคะ ก็ลูกค้าก็มีประปรายนะคะ ก็ก็เหมือนกับไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เราก็ ไม่เป็นไรเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราก็ดีใจที่เราได้อาทิตย์ก่อนนั้นได้เยอะใช่ไหมคะ ทีนี้ เราก็จะมา เล่าประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในบ้านใช่ไหมคะ อันนี้ก็ว่าจะเล่าหลายรอบแล้วค่ะ พอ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 เข้ามาในในวิดีโอก็จะตื่นเต้นก็จะไม่พูด ก็จะพูดเรื่องอื่นไปเรื่อยใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาพูดที่เคยพูดไปแล้วว่า สวดพระคาถาเงินล้านเนี่ย อานุภาพของการสวดคืออะไรใช่ไหมคะ ตอนแรกดาบอกว่าใหม่ๆที่ดาสวดใช่ไหมคะ ดาก็ สวด เก้าจบ สิบเก้าจบใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นยี่สิบเก้าจบ ตอนนี้ดาก็สวดมาเป็นสามสิบใช่ไหมคะ ทีนี้พอสวดแล้วที่บ้านก็ปรากฏว่าอาหารที่ทำไว้นะคะ ข้าวที่หุงไว้ก็ไม่บูดใช่ไหมคะ บูดช้ามากเลยไม่บูดเลย เพราะว่าแต่ก่อนเราจะกินหุงข้าวก็หุงเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าข้าวมันจะบูดเร็วมากใช่ไหมคะ นี่คือข้อแรกที่เคยพูดไปนะคะ และอีกข้อนึงเนี่ยก็คือเห็นเห็นมาพร้อมๆกัน แต่ว่าเราลืมนะคะ ขอโทษที่ลืมนะคะ เลยไม่ได้เอามาแบ่งปัน ที่บ้านจะเลี้ยงเทวดาไว้สองตัวใช่ไหมคะ เทวดาน้อยนะคะ เทวดาน้อยเอาเอาไว้คอยแบบ เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรที่แบบมีความสุขในบ้าน เพราะว่าบ้านเราไม่มีเด็กนะคะ บ้านเราก็มีแมวเป็นเด็กแทนนะคะ แล้วก็ แต่ก่อนจะมีสามตัว ตอนนี้ตัวหนึ่งก็ตายไปแล้ว ตายไปได้เกือบครึ่งปีแล้วค่ะ ตัวนี้ก็อายุเยอะมากนะคะ ก็เขาเขาตายไปใน เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ ที่ ที่เหนือจากการเป็นสัตว์จากการเป็นสัตว์ใช่ไหมคะก็คงจะไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเพราะว่าตอนที่เขาอยู่เขาก็สร้างความสุขให้เรามากค่ะ ทีนี้ตอนที่เขาอยู่ใช่ไหมคะแมวตัว ตัวแรกที่ตายไปใช่ไหมคะเราก็จะมีการจับจ่ายเราจะซื้ออาหารแมวนะคะเยอะมากนะคะเพราะว่าแมวบ้านเรานะคะจะโดน spoil มากจะโดน support มากค่ะถ้าซื้อเหมือนกันเราเห็นอาหารใหม่ๆมาใช่ไหมคะเราเหมือนกันเรามีลูกใช่ไหมคะเราเห็นเราเห็นอะไรใหม่ๆมาเราก็อยากให้ลูกเราได้กินได้ใช้ได้ได้ใช้ใช่ไหมคะ เราก็จะไปซื้ออาหารที่แบบว่าเอออันนี้ออกใหม่เราไปซื้อมานะคะ ทีนี้พอไปซื้อมาแล้วเขาไม่กินเขาไม่กินเหมือนเราก็ต้องเททิ้งใช่ไหมคะ แล้วก็อาหารนั้นก็ก็คือทั้งกล่องนะมันจะมีสิบ สิบถุงกล่องนึงจะมีสิบถุงถ้าเขาไม่กินกล่องนั้นก็จะเทผสมยังไงก็ไม่กินค่ะเพราะว่าแมวแมวตัวนี้เขาจะเป็นแมวที่ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาค่ะก็คือ เยอะเยอะนิดนึงเหมือนพ่อเขาอะไรเงี้ย เหมือนคนเลี้ยงอะไรเงี้ย ทีนี้พอเขาตายไปใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอีกสองตัวที่ที่ที่เดินมาวันนั้นที่เห็นนั่นคือตัวผู้ใช่ไหมคะนั้นลูกชายคนเล็ก ก็อาหารที่ซื้อมาใช่ไหมคะแต่ก่อนอ่ะมันมันจะเป็นอะไรที่เปลืองมากทุกวันนี้เหลือสองตัวนะคะอาหารที่เราซื้อให้เขามันก็จะไม่เปลืองหนึ่งคือเขากินแค่สองตัวก็จะไม่เปลืองใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารนะคะ มันจะแบบ กินกินกินให้หมดนะคะไม่ไม่ค่อยกินเหลือเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมคะก็คือไม่กินทิ้งกินขว้างอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ เราสวดมนต์ใช่ไหมคะ พลังแห่งบุญพลังแห่งสวดมนต์นะคะก็จะกระจายทั่วบ้านใช่ไหมคะก็คือจะทำให้อาหารที่ที่เขากินใช่ไหมอร่อยมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขากินแต่ก่อนเขาจะกินแค่ครึ่งนึงแล้วก็จะขอเอาใหม่เนี่ยเขาจะกินณตอนนี้นะคะเขาก็จะกินแบบหมดอะหมดจนหมดจนเกือบเกลี้ยงอะไรเงี้ยก็คือถ้าเขาจะกินใหม่ ก็คืออันนั้นก็คือหมดไปแล้วเราก็คิดว่าเขาหิวเราก็ให้เขาใหม่ใช่ไหมคะก็นี่คือ นี่คือสิ่งที่เห็นว่าโอเค เออเป็นอานุภาพของการสวดมนต์จริงๆค่ะเพราะว่าแต่ก่อนแมวจะกินทิ้งกินขว้างตอนนี้เขาจะกินแบบ เหมือนกับเกลี้ยงถ้วยอะไรเงี้ยเราก็เออเนาะก็ทำให้เราแบบแต่ถามว่ากินเยอะไหมก็กินเยอะเท่าเดิมนะคะเยอะเท่าเดิมก็คือแต่ว่าอาหารที่ที่เขากินก็คือไม่ได้เหลือทิ้งอะไรเงี้ยก็จะมีส่วนน้อยที่เหลือทิ้งเวลามัน ถ้าเวลากลางคืนใช่ไหมคะเขานอนเงี้ยมันจะโดนลมจากไฮซุ่งความ เครื่องทำความร้อนใช่ไหมอาหารนั้นมันก็จะแห้ง มันแห้งบางทีเขาก็จะเขี่ยออกที่มันข้างบนแล้วเขาก็กินข้างล่างที่ที่มันยังแบบแฉะๆอยู่อะไรเงี้ยก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นอะไร ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าอาหารก็จะไม่เหลืออะไรเงี้ยไม่เป็น ก็จะเหลือส่วนน้อยอะไรเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่อันนี้ที่ลืมบอกว่าจะพูดมานานแล้วทีนี้ก็ลืมเนี่ยคืออาหารแมวยังเพิ่มขึ้นเลยค่ะก็คือเพิ่มขึ้นจากการที่เขากินเหลือกินทิ้งกินขว้างก็กินจนหมดเลยเงี้ย ก็นี่คือสิ่งที่ดาเอาจะบอกหลายครั้งแล้ววันนี้ก็ได้พูดเลยนะคะก็ ขอบคุณพระคาถานี้นะคะที่ทุกใครไม่รู้ที่เป็นคนเอามาใน YouTube นะคะดาก็แต่อีกอันหนึ่งคืออาจารย์ยอดนะคะคืออาจารย์ยอดใช่ไหมคะ และทีนี้ก็ อีกอันนึงก็คือ เอ่อ ดาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหงื่อนะคะถึงเราจะออกกำลังกายเราก็จะแบบไม่ค่อยเหงื่อมีเหงื่อแต่ว่าเสื้อผ้าที่เราซักนะคะมันก็จะหอมนะคะมันก็จะหอมติดตัวเพราะว่า เอ่อบางทีเราใส่เสื้อผ้า ที่เมืองไทยนะคะแป๊บเดียวมันก็มีเหงื่อพอมันมีเหงื่อแล้วมันก็จะมีกลิ่นตัวใช่ไหมคะแต่พอ แต่พอเรามารู้สึกว่าเรามาสวดคาถานี้ใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าที่เราซักนะคะก็จะมีกลิ่นหอมที่ยาวนานขึ้นอะไรเงี้ยนี่นี่คืออันนึงนะคะอันนี้ดาไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ดารู้สึกว่าเสื้อผ้าที่ดาใส่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซักซักแล้วก็ยังหอมแล้วก็ยังใส่แล้วก็ยังหอมเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวเราใส่กันหนาวเราก็จะใส่ตอนตอนตื่นมาประมาณเนี้ยเพราะว่าบ้านมันก็จะอากาศเย็นนิดนึงใช่ไหมคะเราก็จะใส่ให้มันอบอุ่นอะไรเงี้ย แต่วันนี้อากาศดีแต่ลมแรงค่ะแล้วทีนี้อันนี้คือเสื้อผ้าที่ใส่หอมนะคะหอมติดตัวก็เหมือนกับพลังบุญมันกระจายไปทั่วบ้านอะไรเงี้ยทำให้เรามีความ ความหอมของเสื้อผ้าติดตัวอะไรเงี้ย แล้วก็อันสุดท้ายใช่ไหมคะ เรา อาทิตย์นี้เราไปซื้อของใช่ไหมคะเราไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเนี่ยเราก็ได้ของถูกนะคะก็คือเราเราคิดไปแล้วว่าเสื้อเราจะไปช้อปปิ้งเราก็ตีไว้แบบไม่เกินชิ้นละห้าสิบอะไรเงี้ย เราก็ไปได้ราคาถูกลงเกือบสิบยูโรอะไรเงี้ยเราก็ถือว่าเออโอเคเป็น เป็น ก็บอกแล้วว่าดาเนี่ย ใช้กฎแรงดึงดูดมาก่อนที่จะเจอพระคาถาเงินล้านใช่ไหมคะเราก็ถือว่าอย่างอย่างอย่างเราไปได้ของถูกมาเนี่ยเราก็ถือว่าเราได้ได้จากกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ถือว่ากฎนั้นมารวมกับพระคาถาเงินล้านก็คือจะเพิ่มพลังทวีคูณขึ้นไปใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราไปซื้อของ ในจำนวน สิบบาทใช่ไหมคะสิบบาทเราตีของไว้สิบบาทใช่ไหมคะแต่ของสิ่งนั้นน่ะเขาลดเหลือห้าบาทเนี่ยเราก็มีเงินเหลือเพิ่มใช่ไหมคะอันนี้คือเงินทำให้เราเงินงอกใช่ไหมคะแล้วทีนี้จากที่เราจะได้สิ่งของชิ้นหนึ่งสิบบาทเราก็จะได้สิ่งของชิ้นนั้น ในสิบบาทคือได้สองชิ้นนะคะนี่ก็คือเป็น ถ้าสมัยก่อนดาก็จะพูดว่าเป็นกฎเป็นกฎแรงดึงดูดที่ทำให้เราได้ของถูกขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็จะมาบวกเป็น เป็นอออภอภ อภินิหารอภินิหารของ พระคาถาเงินล้านใช่ไหมคะเราไปซื้อของในราคาที่ได้ถูกลงเนี่ยก็ถือว่าเงินเราก็งอก ขึ้นใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่ดาคิดว่าดาจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะสำหรับ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าวันนี้ต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะแล้ววันจันทร์นะคะ ไปทำงานเสาร์อาทิตย์ดาก็จะมาเล่าเรื่องของวันจันทร์มาเล่าเรื่องของเสาร์อาทิตย์ที่ไปทำงานว่ามีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็ขอให้อานุภาพที่ดาได้เอามาแบ่งปันนี้นะคะสำหรับคนที่ สวดมนต์อยู่แล้วแล้วก็ได้ดีอยู่แล้วได้เยอะๆอยู่แล้วก็ให้ได้เยอะขึ้นนะคะสำหรับดาดาก็เป็น บุคคลที่กำลัง จะ มีธรรมะในใจใช่ไหมคะก็ประมาณว่าเราเพิ่งสวดนะคะเราดาเคยพูดแล้วว่าการสวดพระคาถาเงินล้านอย่างน้อยต้องหกเดือนถึงสามปีใช่ไหมคะตอนนี้ดาเพิ่งสวดได้แค่ มกราคมกุมภา เพิ่งมีนาใช่ไหมเพิ่งสองเดือนกว่าๆเราตีไปสองเดือนแล้วกันนะเพราะว่าเคยพูดแล้วว่าสวดตั้งแต่ก่อนปีใหม่แต่เราตัดออกไปก่อนเราเราบอกว่าเราสวดตอนปีใหม่แล้วกันเราเพิ่งสวดได้สองเดือนสองเดือนนิดๆนะคะก็ขอให้บุญกุศลที่ดาได้เอามาเผยแพร่นี้นะคะเอามาบอกต่อนะคะขอให้ บุญกุศลที่ เราได้สวดมนต์นะคะเผยแผ่ไปยังผู้ที่ให้คาถานี้มาใช่ไหมคะเหมือนกับ ในพระคาถาบอกว่าให้เราระลึกรู้ บุญคุณของหลายๆท่าน ที่ทำให้เรามาพบมาเจอคาถานี้ใช่ไหมคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะธรรมะสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ